วันนี้ปรบมือดังๆให้กับทุกคนนะครับที่รับรางวัลในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น MDRT Premier Agent Premier Advisor หรือ Grama Award รวมไปถึงสุดยอดของตัวแทนของเรานะครับ Hall of Fame คือพี่กรุงหนึ่งเดียวของเราในปีนี้ 2567 นะครับ และปีนี้เป็นปีที่ iPrime Center ของเราภูมิใจมากครับ เรามีผู้รับรางวัลมากถึง 41 ท่าน 41 คนนะครับ วันนี้สุดยอดที่สุด ปีหน้านะครับ iPrime Center เราจะต้องมี 100 MDRT จำไว้นะครับ พวกเราจะต้องมีเป้าหมายและเราจะไปให้ถึง 100 MDRT ให้ได้ครับ เพื่อความภาคภูมิใจของทุกๆคนครับ ปีหน้าเราจะมาเฉลิมฉลองกันใหม่นะครับ สู้ๆทุกคนครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้พิชิตคุณวุฒิ MDRT Premier Advisor แล้วก็กับ GAMA Leader Award ทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยคนมางานเยอะมาก และเป็นปีแรกนะคะ ที่คนรับรางวัล AIA เยอะเป็นประวัติการณ์มากสูงสุดถึง 5,000 คน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศความสำเร็จอย่างนี้ด้วยกันนะคะ
ผมขอเชิญชวนนะครับน้องๆ พี่ๆ ท่านไหนที่ยังไม่เคยติด MDRT นะครับเชิญชวนให้ติด MDRT ให้ไวที่สุด แล้วคุณจะได้ร่วมงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ในปีหน้าและเจอกันครับ
เป็นครั้งแรกที่คนมาร่วมงานเยอะที่สุด ดีใจมาก ๆ ที่เห็นทุกคนติดคุณวุฒิเยอะนะคะ
เราอยากให้ทุกๆคนค่ะในสำนักงานแล้วก็ทุกๆคนที่เรารู้จักเนาะได้เข้ามาจอยกับพวกเราแบบนี้ค่ะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมงานแล้วก็เก็บเกี่ยวความประทับใจแบบนี้ไปด้วยกันนะคะ ในปีหน้า อยากชวนเชิญทุกคนนะคะมาเป็น AIA Premier Advisor และ MDRT ด้วยกันค่ะ
อยากเชิญชวนให้น้องๆค่ะ ที่อยู่ในอาชีพของเราเนาะเราจะต้องโฟกัสในการทำคุณวุฒิต่างๆ ของบริษัทเรานะคะ เพื่อให้เราอยู่ได้อย่างยั่งยืน แล้วก็มีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแล้วก็การงานต่อไปค่ะ
เจอคนเก่งๆ มากมายเลยค่ะ อยากให้น้องๆนะคะ ได้มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ปีหน้ามากันทั้งสำนักงานเลยนะคะ
อยากชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้เข้ามาร่วมในงานนี้ ปีหน้าเรามาติด MDRT ไปด้วยกันนะคะ
อยากให้น้องๆทุกๆคนนะคะได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศนี้โดยการที่ทำคุณวุฒินะคะ ไม่ว่าจะเป็น MDRT Premier Advisor หรือยิ่งไปกว่านั้นก็เป็น of the Year ไปเลยนะคะ พี่ๆทุกคนพร้อมที่จะมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆในงานนี้กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
เป็นเกียรติมากเลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ในสำนักงานที่ติดคุณวุฒินะคะ และใครนะคะที่กำลังทำคุณวุฒิอยู่นะคะ ปีหน้าเจอกันนะคะ of the Year ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับ MDRT ทุกท่านของ iPrime เลยทั้ง 35 ท่านนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยติด เราพี่ก็อยากเชิญชวนให้ลองตั้งใจทำงานนะครับ หาผลงานแล้วก็ติด MDRT ก็เป็นคุณวุฒิมาตรฐานนะครับ ใครที่ติด MDRT แล้วอย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะพยายาม maintain ให้ได้ MDRT หรือตำแหน่งที่สูงขึ้นไป COT TOT นะครับ เพื่อร่วมกันพิชิตiPrime Center นะครับ MDRT 100 MDRT
เชิญชวนนะคะ เพื่อนๆชาว iPrime ของเรานะคะ ทุกคนนะคะ ปีหน้ามาเจอกันนะคะที่งาน AIAAnnual Award นะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับที่ติด MDRT แล้วก็ได้มาเข้าร่วมงานAIAAnnual Award นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นงานยิ่งใหญ่มากนะครับผม
เชิญชวนน้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะมาช่วยกันเป็น 100 MDRT เพื่อปีหน้าในงานปี 2024 ทีมของเราจะได้ยิ่งใหญ่นะคะ
อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมมางานด้วยกัน แล้วก็คิดว่าปีหน้าและปีต่อๆไปก็จะมาทุกๆปีค่ะ
เชิญชวนทุกคนนะคะให้มาพิชิต MDRT ด้วยกันนะคะ ปีหน้ามาด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณประจบพัฒน์ยินดีด้วยนะจ๊ะกับความสำเร็จ 20 ปี ด้วยความอดทนและมุ่งมั่น ขอให้ก้าวเดินต่อไป แล้วก็โชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงจ้า
คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่จะต้องมาให้ได้นะฮะสักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากจะให้ทุกๆคนนะฮะเชิญชวนนะครับ มาติดคุณวุฒิกันครับ ไม่ว่าจะเป็น MDRT นะฮะ COT หรือว่า TOT รวมถึง Annual Convention นะฮะแล้วก็ GAMA Award ด้วยนะครับ
ตามเป้าหมายที่ iPrime Center ของเราตั้งเป้าหมายว่าในปีพ.ศ. 2567 นี้ iPrime Center จะต้องมี 100 MDRT ของพวกเราทุกคนเป็นหนึ่งใน 100 นั้น หรือถ้าจะเป็นกว่า 100 ก็นับเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม และเจอกันบนเวทีระดับประเทศ บนเวทีระดับโลกในทุกๆเวทีทั้ง MDRT และ of the Year ในอนาคต อยากเห็นพวกเราทุกคนประสบความสำเร็จครับ